สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 24 กรกฎาคม 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ปรับตัวกันอย่างผสมผสานนะครับ มีทั้งตลาดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ตลาดที่ปรับตัวลดลงนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงกันไม่ได้เยอะมากนะครับ มันจะมีอยู่ตลาดหนึ่งนะครับที่ปรับตัวลดลงกันแรงเลยนะฮะนั่นคือตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละตลาดเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่เข้ามากดดันหรือว่าเข้ามาสนับสนุนนะครับมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับถือว่าปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง ดัชนีหลักทั้ง3เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ 100นะครับปรับตัวลดลงกันทั้งหมดโดยเฉพาะดัชนี NASDAQ 100นะปรับตัวลดลงไปถึง 1.67% เลยทีเดียวนะครับ หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับอย่างพวก Apple Microsoft แล้วก็ Amazon เนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะฮะลดลงในระดับ 3-4% ขึ้นไปกันทั้งหมดนะครับจากแรงเทขายทำกำไร ส่วนดัชนี S&P 500 นะครับก็ปรับตัวลดลงมาประมาณสัก 1.23% เป็นการปรับตัวลดลงเป็นวันแรกเลยนะฮะจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันมา 4 วันติดเลย แต่ว่าณตอนนี้ผลตอบแทนของ S&P 500 นะฮะนับตั้งแต่ เข้าปี 2020 มาก็ยังเป็นบวกได้เล็กน้อยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวของนักลงทุนชื่อดังอยู่ท่านหนึ่งนะครับนั่นคือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้นะคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ได้มีการซื้อหุ้นเพิ่มอีกแล้วนะฮะโดยล่าสุดเนี่ยมีการซื้อหุ้นธนาคาร Bank of America เพิ่มอีก 34 ล้านหุ้น ในราคาเฉลี่ยประมาณ 24 เหรียญเป็นเงินทั้งสิ้นราว 816 ล้านเหรียญหรือประมาณสัก 25,860 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยทำให้Berkshire Hathaway ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยถือหุ้น Bank of America เพิ่มนะครับจากเดิมเนี่ย ที่ 7.4% มาเป็น 11.5% ละมูลค่ารวมกว่า 23,900 ล้านเหรียญนะครับหรือประมาณสัก 757,000 ล้านบาทเยอะมากเลยทีเดียวนะครับมูลค่าการถือครองหุ้นธนาคารตัวนี้เนี่ยเป็นในพอร์ตอยู่ในพอร์ตนะครับเป็นรองเพียง Apple เท่านั้นนะครับถือว่าถือเยอะนะครับคือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็ยังชอบแบงก์อเมริกาอยู่เช่นเคยนะครับเขาเคยพูดไว้ว่าถ้าจะ bet อะไรเนี่ยให้ bet ที่อเมริกานะครับแล้วก็อเมริกาของเขาเขาก็คงเน้นไปที่หุ้นธนาคารเป็นหลักนะครับ เพราะในพอร์ตเขาในหุ้นธนาคารค่อนข้างเยอะนะฮะ ต่อมานะครับเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อวันพฤหัสนะครับมันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะหรือว่าตัวเลข ผู้มาลงทะเบียนว่างงาน ครั้งแรกประจำสัปดาห์นะครับพบว่า มีผู้มาลงทะเบียนสูงถึง 1.416 ล้านรายเลยทีเดียวนะครับมากกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 1.3 ล้านรายแล้วก็เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนที่ 1.307 ล้านรายนะครับเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะครับนับตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นรัฐที่มีผู้มาลงทะเบียน ว่างงานครั้งแรกมากที่สุดที่ประมาณ 290,600 กว่ารายนะครับก็คือเกือบ 300,000 รายเลยทีเดียว ตัวเลขนี้เนี่ยอาจจะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากตั้งแต่ช่วง ปลายเดือนมีนาคมมาเนี่ยมันจะมีการประกาศออกมาทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์แล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันปรับลดลงตลอดถึงแม้ช่วง 4-5 สัปดาห์หลังเนี่ยตัวเลขมันจะปรับตัวลดลงน้อยมากแต่ว่ามันก็ยังลดลงนะฮะนี่เป็นสัปดาห์แรกเลยที่อยู่ดีตัวเลขมันกลับปรับเพิ่มขึ้น นะครับเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ หุ้นในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับผู้ให้บริการสาธารณูปโภคแล้วก็สถาบันการเงินเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับส่วนหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์นะครับและสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ อย่างหุ้น Apple Microsoft นะครับลดลงกัน 4.3% นะฮะส่วน Amazon เนี่ยลบไป 3.7% Alphabet ก็ลบไป 3.1% นะครับอย่างพวกหุ้น AMD อะไรประมาณนี้ก็ลบกัน 3-4% อยู่เหมือนกันนะครับถือว่าลงกันแรงอยู่นะฮะส่วนหุ้น Bank of America ที่มีข่าวที่คุณ Warren Buffett เข้าไปซื้อนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมาได้ 1% นะฮะ ตลาดหุ้นสหรัฐก็มีประมาณนี้นะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับ ตลาดหุ้นจีนเมื่อวานก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยลบไป2จุดหรือ 0.04% คือแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยแต่ถ้าดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในระหว่างวันเนี่ยถือว่าผันผวนนะครับคือดัชนีเนี่ยมันถูกกดดันจากข่าวเรื่องที่ว่าเมื่อวานเนี่ยวันพฤหัสนะฮะแต่ว่าตอนนั้นตลาดหุ้นจีนปิดไปแล้ว ที่มีข่าวว่า ทางสหรัฐนะครับสั่งให้จีนเนี่ยปิดสถานกงสุลในเมืองฮุสตันนะครับ พอวันนี้เปิดพอเมื่อวันพฤหัสเนี่ยเปิดตลาดขึ้นมาเนี่ยดัชนีเลยปรับตัวลดลงแรงเลยนะฮะระหว่างวันเนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 2% เลยทีเดียวนะครับในตลาดภาคเช้าแต่พอเข้าตลาดภาคบ่ายเนี่ยตลาดก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับโดยปิดที่ระดับแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องนี้เนี่ยพอจะ สรุปได้คร่าวๆนะครับว่าความขัดแย้งที่มันตึงเครียดขึ้นเนี่ย ถ้าไม่ไปแตะเรื่องการค้าหรืออะไรมากนะครับเชื่อว่ามันจะไม่ทำให้ส่งผลลบต่อตลาดหุ้นมากนักนะครับอย่างช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่นะครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐนะครับมันไม่ได้ดีเลย มันขึ้นขึ้นลงลงมาตลอดนะฮะเน้นไปทางลงซะมากกว่าด้วยแต่ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ลงลงแป๊บๆแล้วมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อนะครับเพราะว่าความขัดแย้งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ไปแตะเรื่องการค้านะครับแต่ถ้าแตะเรื่องการค้าเมื่อไหร่เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ว่า ดัชนีเนี่ยอาจจะปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงได้นะครับ เมื่อวานหุ้นจีนก็ กลุ่มผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็สินค้าเทคโนโลยีนะฮะเข้ามาสนับสนุนตลาดได้หุ้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าพวก หุ้นในกลุ่มผู้ผลิตสุราหรือพวกนี้เนี่ยมันปรับตัวผสมผสานนะครับมันก็เลยกดดันดัชนีเล็กน้อย เมื่อวานเนี่ยมันมี มุมมองจากสถาบันการเงินรายใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับนั่นคือ UBS นะฮะรายใหญ่เลยจากสวิตเซอร์แลนด์ เขาได้ออกมาปรับประมาณการเติบโตของ GDP จีนในปี 2020 ขึ้นนะครับเดิมเนี่ยเขาคาดว่าจะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.5% นะฮะสำหรับปี 2020 ตอนนี้เนี่ยเขาปรับเป็นน่าจะขยายตัวประมาณ 2.5% เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ตัวเลข GDP ในไตรมาส 2 เนี่ยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างมากแต่ว่าก็ได้มีการปรับมุมมองเรื่องการลดดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับเดิมเนี่ยที่เขาคาดว่าอาจจะลดเพิ่มอีก 10-20 basis point นะครับตอนนี้เขาก็มองว่าอาจจะลดอีกแค่เล็กน้อยแล้วเหลือแค่ 5-10 basis point นะครับเนื่องจากเศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวมาอีกตลาดหนึ่งแล้วกันในเอเชียนะครับนั่นคือฮั่งเส็ง ของฮ่องกงเมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นฮ่องกงบวกดีเลยนะครับบวกขึ้นมา205จุดมา 0.8% ถือว่าบวกขึ้นมาเด่น จริงๆเนี่ยที่มันบวกขึ้นมาเด่นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตลาดหุ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับตัวลดลงแรงนะฮะจากข่าวเรื่องที่ปิดสถานกงสุลเนี่ยแหละพอดีตอนนั้นเนี่ยจีนปิดไปแล้วแต่ฮ่องกงยังไม่ปิดนะครับพอมาวันนี้เนี่ยนักลงทุนหายตกใจมันก็เลยฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะถึงวันที่จะเปิดตัวดัชนีใหม่นะครับฮั่งเส็ง Tech Index ในวันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคมนะฮะที่กำลังจะถึง มันก็เลยทำให้พวกหุ้นที่น่าจะได้รับ ผลประโยชน์ด้านบวกนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีก็คือพวกหุ้นเทคโนโลยีนะครับ แต่ว่าหุ้นที่ดูจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับก็ยังเป็นหุ้นตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับที่มีคนออกดัชนีตัวนี้ขึ้นมานะครับโอเคเลยนะฮะหุ้นตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเนี่ยเมื่อวานปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง 4% เลยทีเดียวนะครับถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เด่นมากนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันจันทร์เนี่ยเราหยุดใช่ไหมแต่เขาเนี่ยเปิดตัวดัชนีใหม่มาดูว่าแบบจะเทรดกันสนุกขนาดไหนนะครับ <coughs> มาที่ตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวผันผวนอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็ปิดบวกได้เล็กน้อยนะครับบวกขึ้นมา 0.21 จุดนะฮะหรือ 0.06% ก็เล็กน้อยจริงๆนะครับ คือตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็ยังจับตาดูพัฒนาการของความขัดเขาเรียกความขัดแย้งและความตึงเครียดระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนอยู่ นะครับ แต่ว่าที่ยุโรปเนี่ยมันก็มีข่าวดีเข้ามาเช่นกันนะครับก็คือหุ้นขนาดใหญ่ ในยุโรปเนี่ยมันมีอยู่2ตัวนะครับที่มีมุมมองอนาคตที่ดีรวมถึงผลประกอบการในไตรมาส 2เนี่ยที่ออกมาค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับคือบริษัท Daimler เจ้าของแบรนด์ Mercedes-Benz นะครับเขาได้มีการคาดการณ์ว่ากำไรจากการดำเนินงานในปีนี้น่าอาจจะปรับขึ้นได้ด้วยนะเพราะว่า ยอดขายจากรถยนต์ และรถตู้ของแบรนด์ Mercedes-Benz ในปี 2020 เนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวที่ดีนะครับ หุ้นตัวที่2นะครับคือตัว Unilever นะฮะบริษัทผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคชื่อดังจากอังกฤษนะครับประกาศผลการดำเนินงานในไตรมาส 2 ออกมานะครับยอดขายเนี่ยมันปรับลดลงแต่ว่าลดลงน้อยกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างมากนะครับตอนแรกเนี่ยตลาดคาดว่ายอดขายเนี่ยจะลดลงประมาณ 4.3% ปรากฏว่าพอประกาศออกมาเนี่ยลดลงแค่ 0.3% เท่านั้นนะครับถือว่าลดน้อยมากเนื่องจาก หุ้นในกลุ่มอาหารและก็สินค้าเกี่ยวกับพวกสุขอนามัยเนี่ยแข็งแกร่งนะครับ ก็เลยทำให้ดัชนีปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสต็อก600เนี่ยบวก 0.21 นะฮะตามที่ได้แจ้งมาในตอนต้นหุ้น Unilever นะฮะบวกดีเลยบวกขึ้นมา 7.9% ส่งผลให้พวกหุ้น ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ด้วยอย่าง Reckitt Benckiser นะครับก็บวกขึ้นมา 1.8% Nestle ก็บวกขึ้นมา 1.7% L'Oreal ก็บวกขึ้นมา 1.5% ด้วยเช่นกันนะครับ ราคาทองคำนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังร้อนแรงนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเกือบ 1% เลยทีเดียวมาปิดที่ 1,887 เหรียญนะครับจ่อที่จะเทสแนวต้าน 1,900 เหรียญเข้ามาทุกทีทุกทีนะครับ ที่ทองคำขึ้นได้ดีในช่วงนี้นะครับก็มาจากความคาดหวังต่อนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมที่จะออกมานะครับรวมถึงค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่านะครับล่าสุดเนี่ย US Dollar Index เนี่ยอยู่ที่ 94.73 จุด เมื่อคืนก็ลบไปอีก 0.2% ดอลลาร์นี่อ่อนต่อเนื่องเลยนะครับ มาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ SET Index บวกขึ้นมา 2.6 จุดหรือ 0.19% ปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็คงยังเป็นปัจจัยต่างประเทศนะฮะประเด็นแรกเลยนะครับเหมือนนักลงทุนเนี่ยจะตกใจน้อยลงนะฮะที่เมื่อวานเนี่ยที่มีข่าวว่าไทยเนี่ยอาจจะแบบเข้าไปติดใน list ที่แบบต้องจับตามองเป็นพิเศษในฐานะประเทศที่แบบ แทรกแซงค่าเงินนะครับเมื่อวันพฤหัสเนี่ยก็ดูแบบตกใจน้อยลงนะครับ แล้วก็ช่วงที่ตลาดหุ้นไทยปิดเนี่ยตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยมันยังบวกได้ค่อนข้างดีกว่าตอนที่มันปิดนะครับรวมถึงตลาดดัชนีล่วงหน้าอย่างดาวโจนส์ฟิวเจอร์อะไรเงี้ยมันก็บวกขึ้นมาได้ 0.3 0.4% มันเลยช่วยให้ ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้บ้างนะครับ หุ้นในกลุ่มค้าปลีกน้ำมันแล้วก็ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้นะฮะส่วนหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยปรับตัวลดลงแรงเลยนะครับเมื่อวานเนี่ย หุ้นกราฟก็มีข่าวเพิ่มทุนนะครับแล้วก็หุ้นอาหารแล้วก็ขนส่งมวลชนก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเช่นกัน นักลงทุนต่างชาตินะครับขายสุทธิออกมาอีก 2,054 ล้านบาทแล้วก็มีการ short TFEX ออกมา 5,000 กว่าสัญญานะครับก็ ทั้งขายและทั้ง short เลยทีเดียวนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทย ภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อวานก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งนะครับว่าเมื่อวานมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับประเด็นที่1ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ Apple Microsoft Amazon ปรับตัวลดลงกันในระดับมากกว่า 3-4% นะครับปัจจัยหลักก็คือมาจากแรงขายทำกำไรนั่นแหละนะฮะช่วงที่ผ่านมามันก็ขึ้นกันดีเหลือเกิน ประเด็นที่2นะครับนักลงทุนเนี่ยทั่วโลกนะครับรอดูพัฒนาการของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนอยู่ ปัจจัยนี้เนี่ย กระทบกับตลาดหุ้นบ้างเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แรงมากนะครับเนื่องจากความขัดแย้งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบกับเรื่องการค้าอะไรมากนักนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับทองคำนะฮะร้อนแรงเหลือเกินเหลืออีกไม่กี่เหรียญเนี่ยก็จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 1,900 เหรียญแล้วนะฮะล่าสุดก็ปิดไปที่ 1,887 เหรียญ ปัจจัยที่สนับสนุนก็ยังคงเป็นเรื่องนักลงทุนคาดหวังต่อนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่านะครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับในวันพฤหัสที่ผ่านมาก็มีประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่รับฟังนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงหยุดยาว4วันละก็ขอให้เที่ยวสนุกเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ